ครับวันนี้พี่ก็จะมาเล่าหน้าที่ของน้องพนักงานผู้ช่วยการพยาบาลนะที่ทำในแผนกห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบ ว่าหน้าที่คร่าวๆเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง หรือลักษณะงานจะประมาณไหน นะครับลักษณะงานหรือว่าหน้าที่คร่าวๆของน้อง Nurse Aide เนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือว่า เวลาที่นะครับเราไปทำงานในแผนกห้องแลบเนี่ย แผนกอื่นไม่ว่าจะเป็น Nursery ไอ ซี ยู อี อาร์ โอ พี ดี นะครับเขาก็จะมีนะครับ Specimen นะที่เป็นออเดอร์ของคุณหมอนะครับที่ส่งตรวจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือด นะปัสสาวะอุจจาระเสมหะนะพวก อุปกรณ์เพาะเชื้อต่างๆนะครับเขาก็จะส่งมาที่ห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบหน้าที่ของน้องก็คือคอยเช็ค เช็คในใบ request ก็คือใบใบคำสั่งส่ง นะแบบฟอร์มการส่งว่ามีชื่อนะมีนามสกุลมี เอช เอ็น อายุไหมนะครับนอกจากดูตรงนี้แล้วนะว่าว่าพี่เขากรอกหรือว่าพี่เขาเขียนหรือเปล่า เราก็ไปดูอีกที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์ Specimen นะครับอาจจะเป็น tube เลือดเสมหะนะอุจจาระหรือพวก hemoculture ต่างๆ หรือพวกอุปกรณ์เพาะเชื้อต่างๆนะครับว่ามันว่ามันชื่อ นะครับนามสกุล เอช เอ็น อายุเพศเนี่ยมันตรงกับใบ ที่ส่งหรือเปล่า หรือว่าใบ request หรือเปล่า หรือว่าแบบฟอร์มการส่งไหมก็คือทั้งสองอย่างจะต้องตรงกัน ทีนี้พอตรงกันแล้วเนี่ยเราก็รับมา รับมามาทำอะไรต่อครับ เราก็จะถ้าเป็นเลือดเนี่ยเราก็จะมาปั่น ปั่นเสร็จแล้วเราก็ดูดซีรั่มส่งให้พี่เทคนิคการแพทย์นะครับ เพื่อพี่เขาจะเอาเข้าเครื่องในการวิเคราะห์ต่อไป ถ้าเป็นปัสสาวะก็เอาไปปั่น ปัสสาวะเนี่ยจะปั่นประมาณ สิบ นาทีนะครับปั่นเสร็จปั๊บ แล้วก็มันก็จะเป็นตะกอนนะครับ ตะกอนขุ่นๆที่ข้างใต้ แล้วก็เทน้ำใสๆออกนะครับ แล้วก็เอาตะกอนเนี่ยเทใส่สไลด์ แล้วก็เอาแผ่น cover ปิด แล้วก็ส่งให้พี่เทคนิคการแพทย์ เดี๋ยวพี่เขาจะไปส่องกล้องแล้วอ่านค่าเอง นะครับ ถ้าเป็น อุจจาระแล้วก็ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับ แล้วก็เราก็ เอาอุจจาระเนี่ยใส่แผ่น cover เอ้ยใส่แผ่นสไลด์แล้วก็เอา cover แปะทีหนึ่งแล้วก็ส่งให้พี่นักเทคนิคการแพทย์นะอันนี้คือคร่าวๆประมาณนี้ หน้าที่อาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป นะครับ อันนี้คือหน้าที่หรือว่าบทบาทแรก บทบาทต่อมาก็คือว่าเวลาที่ไปอยู่ห้องแลบเนี่ยหรือไปอยู่ห้องปฏิบัติการเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเป็น Nurse Aide เนี่ยพี่เขาจะ ไม่ใช่พี่ครับแผนกในโรงพยาบาลนะครับ อาจจะไม่ใช่ทุกโรงพยาบาล อาจจะมีบางโรงพยาบาลที่ชอบส่งเสริมให้น้องผู้ช่วยเนี่ยสามารถที่จะเจาะเลือดได้ สามารถที่จะออกหน่วย ไปตรวจ check up หรือตรวจสุขภาพข้างนอกได้ ก็คือทำหน้าที่เจาะเลือดนะครับ แต่นะครับน้อง Nurse Aide หรือน้องพนักงานผู้ช่วยเนี่ยต้องผ่านการอบรมของโรงพยาบาลก่อน หรือโรงโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไปส่งไปอบรมที่อื่น ผ่านการเทรนเนอร์ก่อนนะครับพอผ่านเทรนเนอร์ผ่านผ่านการ train แล้วเนี่ยเจาะเลือดเก่งแล้วเจาะเลือดเป็นแล้วเนี่ยเจาะเลือดคล่องแล้ว ก็จะส่งออกไปเจาะเลือดข้างนอก โรงพยาบาลนี่คือความได้เปรียบของน้องพนักงานผู้ช่วยแผนกแลบครับ